แนะนำน้องๆว่าในส่วนของการสร้างเสานะครับ เสาที่เป็นแบบใน SketchUp เนี่ยแนะนำให้สร้างเป็นแบบ Component ซึ่งมันจะสามารถทำการปรับได้ง่ายเวลาเราปรับเสาแต่ละต้นนะครับ อย่างเช่นคลิกขวาเข้าไปแล้วไปที่ Edit Component นะครับทำการ Push Pull ลงมา สังเกตดูนะครับว่าเมื่อลดลงมาเสาทุกต้นมันจะลดตามแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะ ทีนี้เทคนิคการสร้างนะครับ Component ทำอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เสาแบบ Component ก็สร้างง่ายๆนะครับ สร้างเสาขึ้นมาตามขนาดที่เราต้องการนะครับ จากนั้น Triple Click เข้าไป แบบนี้คลิกขวาแล้วก็ไปที่ Make Component นะครับ จากนั้นก็ตั้งชื่อในส่วนของเสานะครับ อย่างเช่นเสานะครับ จากนั้นก็กด Create ได้เลยครับ เพียงเท่านี้เสาที่ถูกสร้างก็จะกลายเป็นเสาที่เป็นรูปแบบของ Component ทดลองนะครับ Move เสาลงออกไปนะครับ จากนั้นก็คลิกขวาที่เสาไปที่ Edit Component ทดลองลดเสาขนาดเสาลงมา เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้ก็จะได้เสาในรูปแบบของ Component นะครับผม